รายการนี้เป็นรายการเฉพาะไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน
ไม่ต้องไปสนใจหรอกป้ายเป้ยดูได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องบอกเนาะ ดูก็รู้ว่าเป็นผู้ประสบภัยที่รอกินข้าวอยู่ แต่ว่าแม่ครัวไปไหนเนี่ย หิวข้าว
มีคราวไหนที่จะไม่หิวบ้างไหม ถ้ายังหิวอยู่ดูทงอีต่อไป รอสักครู่
ไม่ได้ดู เปิดซาวให้เข้ากับการทำอาหาร
อ๋อ เหมือนที่เขาบอกว่าโหลดบิดมาใช่ไหม
เออเบาหน่อยดีไหม
เดี๋ยวรู้หมดว่าโหลดบิดมา วันนี้ทำไข่ตุ๋นหมูยอวุ้นเส้น เผื่อว่าบางคนเนี่ยเบื่อมาม่าแล้วแต่ว่ายังมีวุ้นเส้นอยู่และหิวข้าวแล้ว ถ้าวุ้นเส้นเนี่ยไปทำสุกี้มันก็ง่ายไปเราก็เลยเอามาใส่ในไข่ตุ๋นดีกว่า จะได้แบบกินไข่ตุ๋นไปด้วยมีพละกำลังแล้วก็ มี
อิ่มด้วยไม่อ้วนด้วย
อิ่มด้วย ถูกนั่นแหละ ผู้ประสบภัยที่มีประโยชน์มากวันนี้มีง่ายๆเบาๆนะคะมีไข่ไก่ตามจำนวนคน นะแล้วก็นะบางทีก็เดือดไปนะ กระเด็นนะนะเดี๋ยวนะ เบาก่อน แล้วก็เอาปูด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 เอา ลืมอีกแล้ววุ้นเส้น <laughs> วุ้นเส้นที่อบแห้งเนี่ยมาแช่น้ำให้วุ้นเส้นอ่อนตัวนะคะระหว่างที่เราวุ้นเส้นอ่อนตัวเราก็ ถ้ามีเนื้อสัตว์ใส่เนี่ยจะเป็นหมูสับหมูชิ้นเบคอนหมูยออะไรอย่างนี้ก็เอามาใส่ได้แต่ว่าหั่นเตรียมไว้ก่อน แต่ว่าไอซิ่งมีแค่หมูยอกับวุ้นเส้น เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากค่ะมีแค่น้ำมันหอยกับน้ำปลาเท่านั้นเอง วันนี้เป็นเมนูง่ายๆก่อน เพื่อแบบว่าเบื่อไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มไปแล้วแต่ก็กำลังเบื่อไข่ตุ๋น ก็จะได้ไม่เบื่อเพราะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติม ตีให้ไข่ขึ้นฟู แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ปึ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่น้ำปลา6 เหยาะ 6 เหยาะเล็กๆ เพราะว่าอันนี้น้ำปลาขวดเล็ก 1 2 3 4 5 6 ไข่ไก่3 ฟอง นี่วันนี้มีนี่แล้วด้วย มีพริกไทยแล้วด้วยน้องเซ่
ที่พูดได้เพราะว่า โทวีจบพอดี
นั่น
เตรียมกินไข่ไปด้วยแล้วก็ลอยน้ำไปพร้อมๆกัน เปลี่ยนแผ่นก่อนมาเป็นกำลังใจให้
เลิศ
ตอนนี้ดูแผ่น
ใครบอกเราโหลดบิดมาไม่ใช่เราไม่ได้โหลดบิดเข้าใจผิดแล้วเราอุดหนุนแผ่นจริงเท่านั้นนี่เฮ้ยแผ่นจริงปะวะ
จริงจริงไปแล้ว
โอเค เมื่อกี้ก็ใส่น้ำไปในปริมาณนึงอะนะคะเพราะว่าไข่ตุ๋นเนี่ย อะไร
เผื่อกินเองบ้างไงวันหลังอ่ะ
อ๋อ ใส่น้ำไปแล้วปริมาณหนึ่งเมื่อกี้ตอนนี้ก็ ใส่ วุ้นเส้นลงไปเลย
ปิดไว้เขาไม่ได้ช่วยจ่ายอะไรให้เรา
ไม่มีสปอนเซอร์
ไม่ต้อง
นี่
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
ไข่
ไข่
แล้วก็
เสร็จแล้วหมูยอ
หมอยู
หมูยอ
หมอยู
หมูยอ
หมุนคอหมอคุณหมูยอไม่รู้ จำไม่ได้ละแต่เคยได้ยินมาว่าประมาณนี้
หมอคุณ
หมุนคอ แล้วอีก
ไม่ใช่สิมันต้องมาจาก หมุนอะไรกินได้
เหรอ หมุนอะไรอ่ะ หมุนคอหมอคุณ กินเถอะ
<laughs> นึกไม่ออกอ่ะ
จำไม่ได้อ่ะ
หมูยอหมอยู หมอคุณ
ไม่รู้จำได้
หมอคุณ
มันมุกนานมากแล้วพี่โน้ตอุดมเขามาเล่นอีกที
หมุนอะไรกินได้หมุนคอ อะไรอ่ะทำไมอ่ะทำไมหมุนคอ
เออ
หมุนคอก็หมอคุณ
อืม
หมอคุณคุณภาษาอังกฤษแปลว่ายูก็เป็นหมอยูหมอยูก็เป็นหมูยอ
อืม อืม
ว้า ไง
ขอไว้อะไร
สวยเก่งชา
ตอนนี้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยไข่ดิบ ผสมแล้วปรุงแล้วนะใส่วุ้นเส้นใส่หมูยอตอนนี้ก็
กินได้เลย
เย่
ยัง
เอาอย่างเหรอ
นี่ต้องเอามาใส่
คิดไหมว่าฉัน
ในดราม่า
อะไรอ่ะ
ซึ้ง
ซึ้ง คิดไหม คิดว่าอายปะ
คิด
เออ นั่นแหละ
ใส่ไหม
ใส่
เอองั้นก็ไม่อายละ ตอนนี้นะคะก็รอให้ไข่พอง ให้ไข่ฟู
ว้าว ให้มันมีอารมณ์ก่อน
อะไร ไม่เกี่ยว ให้มันมีอารมณ์ให้อารมณ์ร้อน อารมณ์ร้อนเมื่อไหร่ไข่ก็จะฟูค่ะ
ใช่
เดี๋ยวรอสักครู่เดียว
คนอื่นชอบคิดเยอะอยู่เรื่อยเลย
จริง เสร็จแล้วไข่ตุ๋นหมูยอวุ้นเส้น นี่ ดูดีๆวุ้นเส้นจะอยู่รอบๆข้างนี้ลอยขึ้นมาแล้ว แล้วก็หมูยอก็พองไข่ฟูมากเลยนี่ หอมจังเลย แต่ว่ายังไม่เสร็จอะดิ ยังเหลืออีก2เมนู เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า2เมนูต่อไปมีอะไรบ้าง
세상에 뭐
อันนี้เป็นเมนูต่อไปเป็น
바람이 참 좋 구나.
เห็ดหิมะผัดน้ำมันหอยเบคอน
이렇 게 너랑 같이 앉아 바람을 맞으니
ก็ยังเป็นสาวทงยี่อะเหมือนเดิม
가슴을 짓눌 렸던 답 답한 마음
เหมือนเดิมเพราะว่าเราก็ยังคงดูทงอีต่อไป
ย่อทงยี่อะ สาวเอฟเฟกต์สาวเอฟเฟกต์ หิวตลอด คือถ่ายมาตรงนี้ที่ไรเนี่ยต้องเป็นผู้ประสบภัยแบบ
동이야,
หมูอ้วนรอกินอย่างเดียว ต้องให้เจ้าของห้อง
난 이번에 일어난 엄청난 일 에 대해 서
ทำให้ทานเพราะว่าทั้งรสชาติ
별 얘기 하고 싶지 않구나.
หน้าตาอาหารนี่มันดูน่าหม่ำไงเหมือนคนทำก็เลยต้องยกให้เขา
중 신들도
เพราะว่านี่ถ้าทำเองก็ไม่รู้จะออกมายังไงไงกลัวว่าคนกินจะกระเดือกไม่ลงก็เลยต้องให้ไอซิ่งทำ
중전 도 희빈도
แม่
ไม่ได้เป็นข้ออ้างนะ เป็นเรื่องจริง
그 누구도 보 고 싶지 않은
เละ ตลอดอะ นุกซี่ก็สวยไม่แพ้กัน
갑자기 네 생각이 나더구나.
คือไม่มีใครชมก็ชมกันเองเบาๆนะ อันนี้ก็เป็นเห็ดหิมะจริงๆไม่ต้องใช้เห็ดหิมะก็ได้นะคะ อยากทานเห็ดอะไรก็
세상에 너 랑 같이 있으면
ใช้ไปได้เลย
เห็ดแม่คะนิ้งได้ไหม
내가 매 일 기분이 좋아 지는
โหต้องไปกินถึงเชียงใหม่เชียงรายทางภาคเหนือกันเลยนะนุกซี่นะ
너랑 같이 있으면
นี
이곳이 거리라는 것도 내가 인간이라는 것도 다 잊어지 는
่ นะคะก็ ผัดเห็ดลงไปก่อน ใส่เห็ดลงไปก่อนนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเนยเนี่ยใช้เนยก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมัน ใช้เนยก็จะดีด้วย ผัดให้รู้สึกเห็ดสุกสักพักหนึ่ง เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เหมือนเดิมเลยก็จะมีน้ำมันหอย
내가 진작에 너 랑 만나 사는 법을 배웠 다면
น้ำปลา ซีอิ๊วขาวน้ำตาลพริกไทย
얼마나 좋았 을까 싶다.
แล้วก็จะมีนี่
그랬으면 벌써 오래전
เบคอน วันนี้เพิ่งไปซื้อมา เป็นเบคอนที่ปรุงรสสำเร็จแล้วนะคะ
내 저 방에 는
เก็บไว้ได้นานเลยทีเดียวนะ อันนี้ แต่อันนี้เป็น อร่อยเหมือนกันนะ อร่อยไหม เมื่อกี้ชิมแล้ว อร่อย คือไอซิ่งยังไม่ได้ชิม มีตากล้องของเรานะคะ ชิมไปแล้ว
내가 가야 할
ตากล้องบอกว่าเลิศ
이 길이 거긴 한다.
นะคะ แล้วก็ มีน้ำเปล่าด้วย
나가 있던
ใส่
앞으로 태어날 왕자는 모르.
อ้าวแม่ครัวฉันไปไหนเนี่ยอย่าจากฉันไป
나으리?
เฮ้ยเพลงเก่าไปปะ
ได้ไหม
เพลงนานไปไม่รู้จักแต่เป็นคนเริ่มร้องก่อน
역시
อ่ะตอนนี้นะคะเห็ดก็ได้ที่แล้วแหละเริ่มมีประโยชน์แล้วอยู่หลายเทปเริ่มเป็น
ทำอะไร เริ่มเป็นอะไร
เห็ดโคน เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
คนไงคน
เป็นหิมะนี่คือหิมะ
เฮ้ย มันจะมียาพิษหรือเปล่า ไหนแล้วมาดูชิมดูสิ
เราต้องใช้สารส้มในการพิสูจน์ถ้ามันมีพิษมันจะกลายเป็นสีชมพู
จริงเหรอ
จริง
ทานนิ้วก่อน เดี๋ยวมันทงอีอีกแล้ว เข้าเรื่องทงอีตลอด ฉันว่าไม่ใช่ฉันแล้วแหละที่ติดทงอีอ่ะ
เธอนำมาให้ฉันติดลงสิ
ใครล่ะแอบชอบพระราชาน่ะ
ป้าพูดถึงใจเขาเขินมันจ้วงเลย
เหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนเจ้าของบ้านอยากทำกับข้าว แล้วคนใจมาช่วย
ไม่ใช่ มา
ฉันก็ว่างั้นแหละ ฉันว่าเห็ดมันเริ่มเป็นเละแหละ ใส่เบคอนอีกได้เปล่าอ่ะ
ใส่มาเลย แต่เยอะเยอะแล้ว
ไอ้หน่อยหน่อยหน่อย
โอเคโอเคโอเค นี่ เวลาทำกับข้าวเนี่ยต้องใส่มันเต็มที่ อย่าไปยั้งมันได้อร่อยอร่อย
เต็มเหนียวไปเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต็มที่ไปเลยเธอหมดเลยแล้วกัน
พอกัน
อะไร ไม่มีเห็ดแล้วเนี่ยมีแต่เบคอน
เสร็จแล้วอีกหนึ่งอย่างกับข้าวของเรา
ที่ทำน้อยนี่ไม่ใช่อะไรนะคนอยู่กันน้อยอันนี้ป่ะนี้ได้ป่ะอันนี้ได้ป่ะ
อยู่กันทั้งหมู่บ้าน
โชนะ บู
ทงอีกคือ
เอ้ยไม่ใช่ ทงอีแต่ไม่ใช่
นี่เราผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ย
เอาเหรอ เป็นกระเทยค่ะ
ถึงเราจะ
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดถึงอย่าพูดถึง
อดีตที่มัน
เดี๋ยวขึ้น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 
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น ขอโทษทีนะคะที่หนังหน้าไม่ค่อยสวยอะค่ะ
เฮ้ยนี่ด่า วะเนี่ย
เปล่าด่านี่แหละ
เอาเหรอ
นะ มีคอมเมนต์มาเขาบอกว่าจมูกแข็ง
ไม่
ทำกับข้าวค่ะไม่ได้ไม่โชว์ศัลยกรรมค่ะ
จริงนี่มันคิดอะไรนะครัวตัวรอด
จริง
เหมือนขายผ้าหน้ารอด
ไม่ใช่ต่อไปก็คือ หมูผัดพริกหยวก กิน
자네한테 몇 가지 사실 확인을 할 것이 있어서 그래.
หมูเยอะมาก น้ำมันก็หอมแล้วอะ
일단
เดี๋ยวเมื่อกี้
사람은 자네 상당히 오래전부터 중전마마의 사가 집안과 교류가 있었다는데.
ถ้าสมมุติว่าชอบเป็นคนทานหมูเนื้อนุ่มๆแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะหมักหมูสักเท่าไหร่เนี่ยก็ให้ซื้อหมูติดมันหน่อยๆเพราะว่าอันนี้เนี่ยจะทำให้หมูเนี่ย นุ่มกว่าถ้าสมมุติว่าจะหมักหมูอะไรเงี้ยหรือว่าไม่มั่นใจว่าหมักหมูแล้วจะอร่อยอะไรเงี้ยก็ใช้แบบนี้ได้ธรรมดาก็พอ
เป็นหมูติดมันอะมันก่อนมันก่อน
มัน
มันไปเออ
อ๋อเหรอ มันเยอะมันเยอะ
เออมันเยอะชอบไปสิกินมันเยอะๆ
ใช่ชอบกินมันพอหมูเริ่มใกล้จะสุกนะเราก็ใส่ผักไปก็คือจะมี พริกหยวกพริกชี้ฟ้าแล้วก็มีหัวหอมใหญ่ หอมอีกแล้ว ผัดไปเรื่อยๆอ่ะดูจนกว่าหัวหอมใหญ่เนี่ยจะอ่อนตัวลงจากที่แข็งๆอยู่ตอนแรกใช่ไหมถ้ามันอ่อนตัวลงเมื่อไหร่เนี่ย ก็อีกสักพักนึงก็ให้ใส่เครื่องปรุงได้ โอเคสุกแล้วขึ้นได้แล้ว แล้วหมูผัดพริกหยวก